สวัสดีครับ patch ใหม่ของไทยนะฮะเซต 5.5 นี่ยังไม่เข้าเลยครับผมนึกว่าเข้าแล้ว แหมอุตส่าห์ลุ้นเห็นหน้าเพจดีโปรโมทหนักน่าดูแต่ลืมไปว่านอกต้องเข้าก่อนนะถึงจะมาไทยนะเหมือน 5.0 นี่แหละ บอกตามตรงนะฮะไม่ทำรีวิวนะครับรอดูคนอื่นอยู่เหมือนกันนะฮะผมไม่รู้จักฮีโร่ไงแล้วก็ไม่รู้จัก skill ด้วยว่า skill เขาเอาอะไรมานะฮะแล้วก็มีผลยังไงก็รอดูรีวิวคนอื่นอยู่เหมือนกันนะฮะส่วนช่องนี้เกมนี้ก็คงจะทำแนวๆนี้นะฮะทำขำๆเล่นอะไรแปลกๆครับวันนี้หยิบมาเป็นวลาดเข็มขัด <laughs> เข็มขัดเอาไปทำอะไรได้ฮะก็คงจะทำเป็นเสื้อเข็มขัดกับเข็มขัดมาบวกเลือดนะฮะ แต่ที่อยากได้คือแบบเงาด้วยนะฮะก็ต้องหาเป็นเข็มขัดเงาแบบวิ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 บเลยไม่ใช่เข็มขัดเงามาทำเป็นเสื้อเงานะฮะ วันนี้ก็ตัวมาฟื้นฟูอีกแล้วฮะตอนนี้วลาด2ตัวลิซานด้า2ตัวอ้าวสลกะมาอีก2ตัวอ่ะเดี๋ยวไปรัติการสักขั้นหนึ่งก่อนมีเป็นเลอบองมาฮะเลอบองนี่ก็แม่มดนะฮะไปคู่กับลิซานด้ามีรัติการเป็นมอร์กาน่าอีกตัวหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งในตอนนี้เราก็ไปรัติการสักขั้นหนึ่งก่อนนะฮะรอบนี้ก็เจอกับลีโอน่าฮะใส่เป็นผ้าคลุมนะฮะต้านเวทแล้วก็ด้านหลังเป็นคาริสตาฮะรู้สึกว่า patch นี้เขาปรับใหม่แล้วนะครับก็ไม่ได้ปรับใหม่หรอกแก้ bug ฮะที่ปกติลิซานด้าดีหยุดโจมตีฮะอยู่ๆก็หยุดโจมตีตอนนี้ก็ไม่หยุดแล้วนะฮะคลิปนี้ผมก็เพิ่งถ่ายเมื่อเช้าฮะพอดีได้มาก็เลยอ่ะเอามาลงเลยแล้วกันนะฮะอ่ะรอบนี้ชนะไป โอเคครับ item ฮะไม่มีเข็มขัดเงาเลยต้องหาเข็มขัดเงาฮะไม่งั้นคือทำ item ให้วลาดไม่ได้นะครับงั้นเดี๋ยวเราเอาคาถามาก่อนโอ้โหแล้วดูตัวดิฮะวันนี้ฟื้นฟูกันอีกแล้ว แต่ฟื้นฟูวันนี้ฮะว่าจะไปทางแม่มดนะฮะหยิบมาเป็นเลอบอง2ตัวละแล้วก็อาจจะไปทางรัตติการนะฮะให้วลาดดีมีเกราะป้องกันแล้วก็เดี๋ยวใส่เป็นเสื้อเกราะที่เพิ่มเลือดนะครับเอาเป็นแบบเงาฮะมันจะได้เลือดเยอะกว่าแต่มันจะมีผลข้างเคียงคือลดเลือดตัวเองด้วยฮะ60หน่วยต่อวินาทีฮะซึ่งเรามีฟื้นฟูครับมันน่าจะแก้กันได้นะฮะ วันนี้เราก็จะเล่นสายบ้าเลือดกันอีกครั้งฮะสำหรับวลาดนะแต่วันนี้เนี่ยบ้าเลือดของเราจะเน้นทางเข็มขัดนะฮะเรามีเข็มขัดอยู่2อันอยากจะหาเป็นเข็มขัดเงา2อันนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งอยากจะได้เป็น Archangel Staff ฮะให้วลาดเนี่ยฮิวได้แรงนะฮะแล้วก็ damage แรง วันนี้เราจะเอาเลือดจากเสื้อนะฮะก็ไม่ได้เอาจาก Archangel Staff แบบเงานะฮะแล้ววลาดก็มาอีกแล้วครับวันนี้วลาดของเรา3ดาวอีกแล้วมั้ยเนี่ย <laughs> มันก็ดีกันคนละแบบนะถ้าเลือดจากเสื้อเนี่ยมันจะได้เลือดเลยแต่ skill กับ mana เนี่ยมันอาจจะช้าหน่อยซึ่งถ้าเป็น Archangel Staff เนี่ยมันจะเน้น skill นะฮะแล้วก็ถ้าเกมยาวเราจะได้เลือดเยอะซึ่งมันก็ต่างกันนิดหน่อยนะขึ้นอยู่กับว่าทีมเราจะเน้นอะไรไอเทมจะออกมาเป็นอะไรนะฮะ มาลองดูฮะโอ้โหไม่มีเลยเข็มขัดเงามีแต่คาถาเงาก็มาทำเป็น Archangel Staff แบบเงาก็ได้นะฮะถ้าไม่มีคนเอาผมจะเอา และก็ไม่มีคนเอาครับงั้นก็เสร็จเรานะฮะหยิบมาไว้ก่อนวันนี้ก็มี AFK อยู่3คนได้นะ ก็มีผลทำให้เราอาจจะสุ่มหา3ดาวได้ง่ายขึ้นนะฮะเพราะว่าไม่มีคนเล่นถึง3คนแต่ก็อย่าลืมว่าคนที่เล่นอยู่ก็จะสุ่มหาตัว3ดาวง่ายเหมือนกันนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับทหารมาฮะมีอยู่ขั้นหนึ่งแล้วก็อาจจะไปทางหวนคืนซึ่งเขาหยิบไอเทมเงามา2อันแล้วฮะน่าจะไปทางหวนคืนวลัดของเราตอนนี้แท้งอยู่นะฮะแล้วก็น่าจะฮิวไม่ทันครับฝั่งเขาเวล5นะฮะ damage ของเราไม่เพียงพอฮะไอเทมของวลัดก็ยังไม่มีลิซานด้าก็ไปตีด้านหลังเหมือนว่าจะพลิกอยู่นะฮะลิซานด้าตีด้านหลังมีเป็นโซลกะด้วยนะรวมทั้งวลัดของเราฮะยังแท้งไหวครับเรียบร้อยฮะชนะไปวลัดแท้งได้นะ2ดาวเรามี2ตัว เก็บเงินกันก่อนฮะเดี๋ยวสุ่มก่อนที่จะขึ้นเวล5นะฮะตอนนี้ก็ได้ลีซินมาอีกตัวหนึ่งมาช่วยแทงก็ได้เซจูนี่ก็มาเหมือนว่าตังจะไม่ได้เก็บแล้วนะฮะก็19 บาทอะถ้าชนะรอบนี้ก็ได้1 บาทก็2 บาทสำหรับดอกเบี้ย รอบนี้ครับเจอกับรุ่งอรุณนะฮะยังไม่มี2ดาวสักตัวนะครับก็เก็บดอกเบี้ยได้3 บาทแล้วหรือว่า AFK ก็ไม่แน่ใจนะปกติตัวในคลังน่าจะมีดองๆไว้บ้างแต่คนนี้ไม่มีเลยนะฮะมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะเข้ามาดูแพทเฉยๆเพราะว่าผมเข้ามาเล่นช่วง 10 โมง 11 โมงได้มั้ง โอเคครับมอร์กาน่ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวหยิบมอร์กาน่ามาทำรัตติการแล้วก็ผมว่าไปทางนี้เลยก็ได้นะแม่มดนะฮะเพราะยังไงรัตติการก็ขั้นเดียวฮะฟื้นฟูตอนนี้ก็เปิดแค่ขั้นเดียวนะตัวที่4ยังไม่ได้เอาลงไปงั้นก็ไปแม่มดก่อน ไอเทมครับเป็นตัวชิ้นหนึ่งแล้วก็ได้มาเป็นดาบนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยไม่มีน้ำตาลเลยเดี๋ยวต้องไปรอลุ้นเข็มขัดเงาในรอบ 3-2 ฮะตอนนี้เดี๋ยวมาสุ่มตัวกันก่อนนะฮะหาวลาดไม่ก็ลิซานด้าให้3ดาววันนี้เราเล่นแม่มดด้วยลิซานด้า3ดาวก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะฮะอ่ะลิซานด้าอีกตัวหนึ่งขายอะไรดีครับเนี่ย คิดอยู่นานมากอะ่ะไม่รู้จะขายอะไรผมว่าผมขายโซลกะไปก่อนแล้วกันนะฮะวันนี้อาจจะไม่ปั้นทางโซลกะอาจจะไปเน้นๆทางรัตติการนะฮะเน้นยืนเอากรอบป้องกันแล้วเดี๋ยวเราจะทำเสื้อเป็นแบบเงาด้วยมันจะ burn HP ของวลาดนะครับก็จะตายง่ายถ้าไม่มีรัตติการมาสร้างเกราะนะฮะและในตอนนี้ก็ได้วลาดมาอีกตัวฮะเลอบองก็มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ขายอะไรดีครับเนี่ย ลีซินผมว่าน่าจะต้องใช้เอามาทำเป็น skill หมู่แล้วก็แทงได้นิดหน่อยงั้นเราขายเซจูนี่ไปฮะแล้วก็เดี๋ยวมาสุ่มกันต่อฮะก่อนที่จะหมดเวลานะครับตอนนี้ยังพอมีเวลาอยู่โอ้โหวลาดครับขาดอีกตัวเดียวไม่ใช่เด็2ตัวครับโอ้โมกาน่าจะขึ้น2ดาวไม่ได้ขึ้นแล้วล็อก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 ไม่ทันครับ แหมพลาดไปนิดเดียวฮะคือมันมาแบบเร็วมากอะไม่ทันนะฮะอย่างน้อยตอนนี้เราก็ได้มาเป็นเข็มขัดเงา ใส่ไปเลยแล้วกันนะฮะไหนๆวลาดก็จะ3แน่นอนนะได้ HP เพิ่มขึ้นมาฮะแต่ก็โดน burn ไป60หน่วยต่อวินาทีถามว่าคุ้มไหมเรามีฟื้นฟูฮะมันเด้งเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วน่าจะพอยืนได้อยู่แต่ถ้าโดนรับ damage หนักๆก็อาจจะเจ็บหน่อยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาสุ่มกันต่อฮะอยากทำวลาดให้3เลยนะครับ มาแล้วฮะอีกตัวหนึ่งขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะ เรียบร้อยครับวลาด3ดาวแล้วนะฮะมีไอเวนมาด้วยนะครับไอเวนไปทางฟื้นฟูก็ได้นะฮะตัวหายากอยู่ นะฮะ HP ใส่แค่เสื้อตัวเดียวนะฮะคือขึ้นมาเยอะมากอ่ะผมว่าผมจะใส่ทั้ง2ตัวถ้ามีเข็มขัดเงาอีกสักอันนะฮะจะสร้างเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งน่าจะทำเป็น Archangel Staff แบบธรรมดาฮะให้มาฮิวตัวเองนะส่วนในรอบนี้ครับเจอกับหวนคืนนะฮะ3ดาวมีเป็นเวนซึ่งก็อย่างที่บอกฮะฝั่งเราสุ่ม3ดาวง่ายแต่คนที่เล่นอยู่นี้ก็ทำ3ดาวง่ายเช่นกันนะฮะคือมันก็น่าจะแฟร์กันนะสำหรับคนที่เล่นอยู่แต่อาจจะเสียเปรียบหน่อยสำหรับคนที่อยู่อันดับต้นๆนะฮะคือไอเทมมันไม่ได้เลือกก่อนแล้วมันมีตัวเลือกเยอะมากๆอ่ะตอนนี้ฮะผมว่าผมจะสุ่มหาลิซันดาอีกนะครับทำ3ดาว2ตัวไปเลยตอนนี้ก็ลิซันดาเป็นแม่มดด้วยทำผสานแม่มดทั้งทีเดี๋ยวใช้ให้คุ้มฮะอย่างน้อยให้ลิซันดาใน3ดาว อ่ะลีซินครับ2ดาวเดี๋ยวไปแทนไอวันก่อนโอเคเกือบไม่ทันนะฮะได้ลีซินมาช่วยกด skill สักนิดหน่อยแล้วก็ทำ slow รอบนี้ก็เจอกับผสานปะทะฮะมีเป็นอัศวินและก็เหมือนว่าจะเคยทำเป็นมังกรแต่ตอนนี้น่าจะยังไม่เปิดเทสมาดึงลิซานด้าไปฮะลิซานด้าตอนนี้เป็นแม่มดก็จริงแต่ไม่มี item นะฮะ item ของลิซานด้านี่ผมยังไม่คิดเลยผมทำให้วลาดก่อนเข็มขัดอันที่2เป็นแบบเงานี่ยังไม่มาซึ่งก็อย่างที่เห็นครับคือได้อยู่นะฮะสำหรับวลาดใส่เสื้อเป็นแบบเงามันได้ HP เยอะโอ้โหทันเดิลดีดูดพลังเลือดอย่างเยอะเลยเป็นตัวที่เอามาเคาน์เตอร์3ดาวได้ดีมากๆฮะและเคาน์เตอร์วลาดคือโอ้โหยังไงเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้ฮะเขาดูดพลังแบบพวกภาพเลยฮะและ item ฝั่งเราครับคือมันยังไม่มี Archangel Staff ไงให้ heal แรงๆนะฮะตอนนี้วลาดเลือดเยอะก็จริงแต่ heal ไม่แรง heal ไม่เต็มอย่างเงี้ยมันก็เล่นยากหน่อย น่าจะเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องมีนะฮะสำหรับ Archangel Staff ให้กับวลาดนะฮะและตอนนี้ก็ไม่มีเข็มขัดเงา มีแต่คทาเงา ส่วนเสื้อเงาก็ช่างมันเถอะ <laughs> ซึ่งถ้าเอา safe safe เนี่ยเดี๋ยวผมหยิบมาเป็นน้ำตาก่อนดีกว่า เอาเป็นสักชิ้นหนึ่งให้มันได้สักชิ้นหนึ่งฮะอย่างน้อยถ้าเราไม่ได้เข็มขัดเงาเนี่ยเราทำเป็น Archangel Staff แบบเงาก็ได้นะฮะ หรือไม่ก็เข็มขัดเนี่ยเอาไปรวมกับคาถาเงา หรือไม่ก็คาถาธรรมดาทำเป็นโมเดลโนมิคอนก็ได้นะฮะเป็น skill หมู่แล้วก็ทำให้เขา heal ไม่ขึ้นด้วยถ้าเจอกับทีม heal หรือเจอกับทีมแท้งมันก็ burn ได้ดีนะฮะเพราะงั้นครับเดี๋ยวเราเก็บเข็มขัดไว้ดีกว่าแล้วก็ทำเป็น Archangel Staff แบบธรรมดา ไม่เอา แบบเงาดีกว่า ให้วลาดเน้นยืนไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยหา น้ำตาอีกสักอันหนึ่ง ถ้าไม่ได้ทำเป็นโมเรโลเนมิคอนก็ทำเป็น Archangel Staff แบบธรรมดานะฮะ และในรอบนี้ก็เจอกับทีม AFK ครับ AFK น่าจะ 3 คนนะฮะ เท่าที่ดูสกอร์แล้ว ส่วนลิซันด้าครับขาดอีก 2 ตัวฮะ อยากสุ่มให้เจอ 3 ดาวเลยเกิน ผมว่าผมได้แนวคิดใหม่นะฮะ ก็คือเอาวลาดเนี่ยให้เป็นพ่อมด ซึ่งมันน่าจะได้ damage นะฮะ แล้วก็ได้ damage เนี่ยก็ไป heal ตัวเองก็ว่ะน่าสนใจ แต่ว่าลาดต้องยืนหน้า เดี๋ยววางตัวยังไง อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเลอบองกระโดดไปด้านหลังอยู่แล้ว อย่างนี้ก็ได้ มาลองดูฮะว่าพ่อมดวลาดของเราเนี่ยจะฮิวตัวเองขึ้นหรือเปล่า <laughs> ซึ่งพ่อมดหรือหัวหน้าแม่มดเนี่ยเขาจะได้โบนัสพลังเวทนะฮะ 60 หน่วยครับ แล้วก็แต่ละครั้งที่พวกพ่อมดหรือแม่มดเนี่ยใช้ skill ก็จะไปเพิ่ม mana ให้กับหัวหน้านะฮะ ซึ่งจะขึ้นมา 15% ครับ ก็เท่ากับว่าเราให้ตัวอื่นๆเนี่ยเน้น mana ไปแล้วก็ไปเพิ่ม mana ให้กับวลาดนะฮะวลาดของเราก็ไม่ได้ damage หรอก แต่มันมี Archangel Staff ไง ยิ่ง skill บ่อยฮะ มันก็ยิ่งเพิ่ม HP ตัวเองครับ เนี่ยฮะ เรียบร้อย ยิ่งคู่กับผสานฟื้นฟูด้วยนะฮะ ก็ลิซันด้านี่น่าจะ skill เร็วมากขึ้นนะฮะ ถ้าไม่โดน damage นะ อ่ะ ตอนนี้ฮะได้มาเป็นไดอาน่าฮะ ต้องหยิบมาดองไว้ก่อน ตัว 4 บาทเอามา stun ชั้นดีเลย และ item ในรอบนี้ครับ มีเป็นธนู มีเป็นเข็มขัดอีกอันหนึ่งแต่ไม่เงานะฮะ ได้มาเป็นน้ำตาอีกอันหนึ่งด้วย โอเคเราได้เป็น Archangel Staff อีกสักอันหนึ่งนะฮะ จัดเลยแล้วกันนะ HP ตอนนี้มันเยอะละ เดี๋ยวยิ่งใช้ skill ก็ยิ่งเยอะฮะ ก็ต้องทำเป็น Archangel Staff เนี่ยให้วัลลาดครับ heal ตัวเองได้แรงขึ้นนะฮะ ไม่เจอเลยฮะลิซันดาอีก 2 ตัวเอง ขึ้นมัน 3 ดาวให้จบๆดิ <laughs> ลกช่องมากเลยฮะ ยาโสไม่ปั้นแล้วกันนะฮะ ผมต้องการตัวมาทำ debuff นะฮะ ยาโสนี่เป็นตัวตี และยาโสนี่มาบานเลย บอกไม่ปั้นนี่มาบานเลย โซลกาตอนแรกว่าจะไม่ปั้นฮะ แต่ไอเวิร์ดมันมาแล้วฮะ แล้วก็คิดไว้น่าจะทำเป็นฟื้นฟูฮะ อย่างน้อยก็ขั้น2นะครับ 4 ตัว เดี๋ยวเอามาไว้ก่อนฮะ รอบนี้เจอกับมังกรครับ ดู HP วลาดครับ คืนนี้แค่เพิ่งเริ่มต้นนะฮะ ไม่ได้เข้าสู่ช่วงปลายๆของการต่อสู้เลย HP ยังเยอะขนาดนี้ฮะ นี่คือผลของเสื้อแบบเงานะฮะทำให้ยืนได้อะไม่ต้องรอ skill อะก็มาใช้แบบนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องใส่เป็น Archangel Staff 2 อันนะฮะ มันต้องรอนานกว่าจะได้ HP ซึ่งผสานฟื้นฟูนี้ก็มาแก้ทาง item นี้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าโดน burn ไป 60 หน่วย และฟื้นฟูฮะมัน heal เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ คือยังไงก็น่าจะ heal เกินที่มันลดอะตอนนี้ฮะเดี๋ยวเอามาเป็นสัญลักษณ์แม่มดแล้วกันนะฮะผมไม่รู้จะเอาอะไรเลย น่าจะเป็นอะไรที่ฉีกๆไปอีก แต่ไม่ได้จะทำแม่มด4ตัวนะฮะ จะเอาแม่มดเลอบองออกไป และเดี๋ยวเราจะไปทางผสานฟื้นฟูหรือรัติการเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะฮะ ให้มันเป็น 4 หรือเป็น 6 โดยเอาสัญลักษณ์แม่มดนะฮะให้กับตัวที่ ใช้ skill บ่อยตัวไหนวะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันฮะตอนนี้มันยัง1ดาวทั้งนั้นเลยเดี๋ยวหาตัวก่อนแล้วกันนะฮะหาเป็นลิซานด้าให้3ดาวโอ้โหโซลกะ2ดาวงั้นโซลกะก็ได้นะโซลกะแม่มดถึงแม้ว่ามานาจะขึ้นช้าฮะแต่เดี๋ยวเราหาไอเทมมาแก้นะฮะเป็นพวกบูบงบูบัฟอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็น่าจะพอช่วยได้ฮะแล้วก็เรามีเข็มขัดอยู่ด้วยอาจจะทำเป็นโมเรลโลนามิคอนให้กับโซลกะนะฮะเป็นโซลกะซ้ายแบกเหมือนเดิมฮะรอบนี้ครับเจอกับหวนคืนนะฮะเหลือแค่วลาดตัวสุดท้ายครับแล้วโดน burn ฮะฮิวไม่ค่อยจะขึ้นครับซึ่งถ้าเราไม่ใส่เสื้อเพิ่ม HP ฮะ HP ไม่น่าจะขึ้นมาเยอะขนาดนี้ครับแต่นี่มันมีเสื้อไงมันก็เลยพอที่จะยืนได้อยู่ไม่ต้องรอให้ใช้ skill นะฮะและยิ่งใช้ skill ก็ยิ่งแรงฮะยิ่งแรงก็ยิ่งเยอะด้วยฮะ HP ของเราครับเหลือเป็นตัวสุดท้ายคนเดียวก็แบกได้ครับโหโคตรโหดเลย โซลกามาอีกแล้วครับเดี๋ยวทำ3ดาวดีไหมเนี่ย <laughs> เสียดายฮะต้นเกมนี้ขายทิ้งไปไม่น่าขายเลยมอร์กาน่าฮะ2ดาวสักทีฮะกว่าจะ2จริงๆน่าจะ2ตั้งนานแล้วดึงมาไม่ทันเดี๋ยวหาลิซานด้าอีกสัก2ตัวจะมาไหมเนี่ยสุ่มเยอะแล้วเนี่ยตังค์นี่แทบจะไม่ได้เก็บเลยนะฮะ โอ้โหไม่มีเลยว่ะขนาดวันนี้คนไม่ค่อยเล่นลิซานด้านะฮะ 45% ของเราหาลิซานด้าไม่เจอเลยอ่ะ ลกช่องจริงๆเลยนะฮะไดอาน่าฮะจะ2ดาวแล้วเนี่ยลิซานด้ายังไม่มาเลย ใครว่าคน AFK แล้วทำ3ดาวง่ายวะ <laughs> มันก็ดวงอีกอะฮะลิซานด้าผมขาดอีก2ตัวนี่คือเงินเก็บผมแทบไม่มีแล้วนะยังไม่มาเลยรอบนี้ฮะเจอกับปะทะครับฝั่งเขาเลเวล6ฮะฝั่งผมเวล5แต่วลาดของเราฮะยังยืนได้อยู่นะครับน่าจะไม่ติดปัญหาอะไรฮะฆ่าวลาดไม่ได้ก็โอเคละยิงยาวไปเดี๋ยวเราก็สุ่มหาลิซานด้ายาวไปเหมือนกันนะฮะ โอเคครับมีเป็นคาถาเงานะฮะทำมาเป็นหนังสือโมเรโลนามิคอนแบบเงาได้นะฮะให้กับโซลกะไม่ก็ให้กับลีซินก็ได้ให้มอร์กาน่าก็ได้ให้ได้หลายตัวเลยแต่อยู่ที่เคลฮะอยู่ที่ตัว5บาทมีโอกาสที่จะหายไปแล้ว หมดเลยครับเข็มขัดที่บ้านก็เยอะฮะเฮอร์บินิเจอร์ก็อยากได้แต่ไม่เอาดีกว่าน้ำตาดีกว่าน้ำตาน่าจะมีผลเยอะกว่าให้กับตัวอื่นก็ได้ฮะ เอามานี่ก็ยังไม่รู้จะสร้างอะไรเลยมีเป็น Hand of Justice นะแต่เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะฮะผมยังไม่คิดแล้วกันเรามาหาลิซานด้ากันต่อฮะลิซานด้ามาอีกตัวหนึ่งครับโอ้โหกว่าจะมาแต่ละตัวยากจริงๆอ่ะยาสุโอะไม่ปั้นแล้วกันฮะไขดึงหลายรอบแล้วยาสุโอะเนี่ย <laughs> โซลกะครับก็มานะฮะเดี๋ยวเอาโซลกะมาก่อนโซลกะเป็นผสานแม่มดแล้วตอนนี้ก็3ดาวได้ก็ดี รอบนี้ครับเจอกับปะทะฮะมีเป็นอัศวินและก็น่าจะไปทางเกาะเหล็กหรือเปล่ามีสัญลักษณ์เกาะเหล็กอยู่ที่ทันเดิลนะฮะแล้วก็3ดาวมีเป็นอูเดียฮะทันเดิลตอนนี้ slow ไป skill ไม่ออกครับแล้วก็กว่าจะออกนี่ช้ามากๆเลย HP เหลือน้อยฮะโชคดีที่ skill นี้ไม่โดนตัววลาดนะครับและก็ทำให้วลาดเนี่ยยืนได้สบายๆครับไม่มีใครขโมยแล้วตอนนี้และก็ไม่มีใครกดลงแล้วครับชนะไป สักทีฮะ3ดาวสักทีครับลิซานด้าฮะแต่ยังไม่ได้หาไอเทมให้เธอนะฮะเดี๋ยวรอเป็นคาถามานะฮะก็คาถาผสมกับถุงมือน่าจะได้ฮะตอนนี้ฮะไปทางฟื้นฟูขั้น2ก่อนก็แล้วกันนะครับให้กับวลาดได้ยืนนานๆขึ้นผมว่าผมอยากเอาโซลกาลงมาวางไงดีวะ <laughs> วางไงดีวะนี่วางงี้ได้ โอเคครับจับแยกๆกันหน่อยฮะเวลาโดน skill อะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่โดนหลายตัวส่วนมอร์กาน่าฮะวางหน้าได้นะปกติเธอก็ยืนหน้าอยู่แล้วครับเป็นตัวที่เอามา skill นะฮะวางหน้าก็จะได้ออกเร็วๆหน่อยรอบนี้ก็เจอกับปะทะมีเป็นอัศวินอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เมื่อกี้เหมือนเจอกับทีมที่โคลนมาตอนนี้เจอกับของจริงแล้วนะฮะเราเป็นฟื้นฟูขั้น2ทันเดอร์อยู่ทางขวามือติดอยู่กับตัว summon ของไอเวนนะฮะวลาดของเรายังฟรีอยู่ตอนนี้ก็เก็บ HP ได้เยอะแล้วฮะ skill ทีก็แรงเช่นกันนะครับเรียบร้อยฮะไม่น่าจะติดปัญหาอะไรฮะทันเดนของเขากำลังจะตายแล้วนะฮะโอ้โหดูด HP แต่ดูดมาไม่เยอะพอที่จะเก็บได้อยู่และ skill ทันเดนก็ออกช้าด้วยฮะเรามีโซลกะครับมาเพิ่ม max mana นะรอบนี้ก็เลยชนะไปฮะ เข้าสู่ช่วงเก็บเงินยาวๆฮะตอนนี้ก็4ทีมสุดท้ายแล้วนะฮะ โอเคครับไอเทมฮะออกมาเป็นคาถาอันหนึ่งนะแล้วทำให้ลิซันด้าฮะโมเรลโลเนวิคอนน่าจะไม่ได้ทำแล้วนะฮะเพราะว่า5-1แล้วไอเทมชิ้นเล็กไม่มีแล้วฮะต้องผสมไอเทมที่มีนี่ให้มันหมดไปก็อ่ะ Jewel Gauntlet แล้วกันนะฮะทำให้ skill ครับมีโอกาสที่จะคริตเข้าได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทำเป็น Giant Slayer น่าจะดีที่สุดนะในตอนนี้เพราะว่าเราจะได้โบนัสเพิ่มเติมฮะคุ้มอยู่เห็นว่ามีผลทั้ง skill มีผลทั้งการโจมตีปกตินะส่วนไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับมันไม่รู้จะให้อะไรอะเดี๋ยวรอไปหาไอเทมชิ้นใหญ่ดีกว่า และในรอบนี้ครับก็เจอกับมังกรฮะ3ดาวมีเป็นเซตครับมาคู่กับปะทะด้านหลังก็มีแอสยิงฟรีๆโอ้โห skill ลิซานด้าทีมโดนแรงมากเลยนะฮะเพราะว่ามี Giant Slayer ด้วยซึ่งเราจะให้ลิซันด้าเป็นแม่มดก็ได้ฮะแต่ตอนนี้ผมอยากให้วลาดเป็นพ่อมดอะ <laughs> ไม่น่าจะติดปัญหาอะไรฮะแอสฝั่งเขายิงวลาดไม่เข้าฮะส่วนลิซานด้าก็ได้ผสานฟื้นฟูฮะเด้งเลือดตัวเองนะชนะไป damage วลาดก็ยังคง top กว่าลิซันด้าเลยขนาดลิซันด้านี่ไอเทม2ชิ้นแล้วฮะแต่วันนี้เดี๋ยว content หน่อย <laughs> ให้วลาดนี่เป็นพ่อมดนะฮะและไอเทมออกมาเป็นฟื้นฟูฮะเดี๋ยววันนี้เราไปทางฟื้นฟูให้ฟูเลยดีกว่าขาดอีกแค่ตัวเดียวฮะก็นั่นเลยฮะเฮอร์มินินเจอร์ครับส่วนสัญลักษณ์ฟื้นฟูฮะให้ใครดีครับ ให้มอร์กาน่าก็จะ ได้เร่ง mana ซึ่งมันก็ดีอยู่แต่ให้ลีซินใกล้จะ3ดาวผมว่ามีแววขึ้น3ดาวแล้วก็มาแทงได้นะฮะเพราะว่าฟื้นฟูนี้ก็เด้งเลือดเดี๋ยวเราทำเป็นเข็มขัดมารวมกันก็เป็นเสื้อให้ลีซินอีก เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะข้ามโซลกะไปแล้วกันฮะโซลกะคงไม่ทำ3ดาวฮะไปทำลีซินเลยดีกว่าไหนๆลีซินมี item แล้วนะฮะรอบนี้ก็เจอกับหวนคืนครับลีซินแตกพ่ายไปอย่างรวดเร็วเลยเราไม่ได้ใส่เสื้อให้กับลีซินนะฮะ3ดาวเขามีเป็นเวนฮะแล้วก็เวอร์วิกครับซึ่งเวอร์วิกก็ตายไปแล้วฮะเหลือแค่เวนครับแต่เวนนี่ item แปลกๆหน่อยนะฮะไม่น่าจะติดปัญหาอะไรครับว่าหลาดก็แบกไปเหมือนเดิมฮะลิซันด้าตายไปรวดเร็วเพราะว่าโดนลากไปนะก็เท่ากับว่าพ่อมดวลาดนี้ก็ไม่เลวเลยนะฮะซึ่งถ้าให้ลิซันด้าไปตายเร็วแบบนี้ฮะไม่คุ้มเลยให้วลาดอาจจะคุ้มกว่าด้วยซ้ำนะตอนนี้ฮะไดนาเป็น2ดาวเดี๋ยวรอขึ้นเวล7ก็เอาไดนาลงไปตอนนี้ไม่รู้จะแทนใคร เอาจริงไปแทนไอเวิร์นก็ได้ฮะตอนนี้ฟื้นฟูเรา5ตัวนะครับยังไม่6เอาไดนาไปล้วงน่าจะดีกว่าฮะรอบนี้ครับเจอกับปะทะฮะด้านหลังมีเป็นเฮอร์บิดินเจอร์ไม่มีคนล้วงเฮอร์บิดินเจอร์เลยฮะยิงฟรีครับและ skill มาน่าจะเจ็บหนักฮะฝั่งเขาครับมีเทสฮะลากลิซานด้าไปแล้วนะฮะเฮอร์บิดินเจอร์ไม่ได้ยิงสักทีฮะเพราะว่าโดน skill ของโซลกาฮะ mana ก็เลยเก็บได้ช้ามากครับแล้วก็ยิงสักทีเรียบร้อยฮะตายไปเลยลิซานด้าของเราเหลือว่าลาดตัวสุดท้ายครับแล้วโอ้โห จบที่เนี่ยฮะทันเดิลฮะทันเดิลดูดพลังไปคือ HP เขาเยอะมากๆฮะว่าลาดของเราโดนลุมก็แตกพ่ายครับอย่างนี้ เป็นตัวที่เคาน์เตอร์ตัว3ดาวได้ดีมากๆเลยก็ต้องรีบฆ่าทันเดิลก่อนนะทันเดิลเขายังไม่3ก็ยังพอที่จะฆ่าง่ายอยู่เดี๋ยวค่อยจัดตัวนะฮะตอนนี้ครับ item ฮะว่าจะหาให้ ลิซันด้าสักหน่อยนะก็เอามาเป็น blue buff แล้วกันนะฮะเน้นๆเป็น skill บ่อยๆนะครับ Hand of Justice ก็ได้นะได้โบนัส damage แต่อยากได้ blue buff มากกว่า เพราะว่ายิ่ง skill บ่อยมันก็มีผลให้วลาดครับ skill ได้บ่อยเช่นกันนะฮะได้ mana อะตอนนี้ฮะทำเสื้อให้กับลีซินก่อนเผื่อจะได้แทงได้นานขึ้นนะฮะแล้วก็ ไปเวล7เลยดีไหมเนี่ยไปเลยดีกว่าไม่รอละ เราจะได้รัติการขั้น2ฮะลีซินก็แทงได้นานขึ้นนะตัวด้านหน้านี่แทงได้นานขึ้นหมดเลยฮะมอร์กาน่าแล้วก็วลาดด้วยครับก็สไตล์ยากเช่นกันฮะส่วนตัวสุดท้ายเฮอร์บิดิเจอร์นี่ยังไม่โผล่มานะฮะต้องหัว 1% อ่ะน่าจะยากต้องรอขึ้นเวล8ก่อนแล้วกันนะฮะถึงจะเริ่มสุ่มหาน่าจะง่ายกว่านี้ฮะส่วนลีซินครับตัว3บาทสุ่มเวล8 rate น่าจะไม่ตกฮะได้ลุ้นเฮอร์มิเจอร์ด้วยฮะรอบนี้ก็เจอกับมังกรครับมีเป็นปาท้าฮะด้านหลังมีเป็นแอด3ดาวยิงแบบฟรีๆ item นี่คือสายตอดเลยนะฮะคาดว่าน่าจะกดเราไม่ลงแน่ๆดูสภาพแล้วฮะลิซันด้ายังไม่ตายเลยส่วนวลาดครับ HP นี่คือเริ่มเป็นบาร์โค้ดแล้วฮะ <laughs> คือเยอะมากๆแล้วตอนนี้เฮอร์มินเจอร์ก็เอาไม่อยู่ฮะยิงไม่เข้าแล้วครับน่าจะไม่ติดปัญหาอะไรฮะแตกพ่ายไปอีกหนึ่งทีมนะครับ มาต่อกันเลยดีกว่าฮะช่วงนี้ผมก็เก็บเงินนะฮะเอาไปลงเวลฮะแล้วเดี๋ยวหาเฮอร์มินเจอร์กับลีซินให้3ดาวด้วยเมื่อกี้ก็ได้เพิ่มมาอีกตัวฮะขาดอีกแค่2ตัวครับรอบนี้ครับเจอกับหวนคืนฮะลิซันด้าลอยไปแต่ไม่มีปัญหาอะไรฮะตัวแบกของเราก็มีทั้งลิซานด้ามีทั้งวลาดฮะก็เลือกเอาเลยว่าใครจะแบกนะฮะซึ่งเอาจริงๆผมจะเปลี่ยนลิซานด้าให้เป็นแม่มดก็น่าจะได้แรงขึ้นนะฮะแต่อ่ะคอนเทนต์สักหน่อย ไอเทมรอบนี้ครับเป็น Guardian Angel นะฮะให้ใครดี <laughs> ปกติเราจะให้เลอบองไม่ก็มอร์กาน่านะที่เป็นแม่มดนะฮะแต่ลีซินของเรามีแวว3ว่ะผมว่าให้ลีซินตายเกิดดีกว่าซึ่ง damage ลีซินนี่ก็อันดับ3นะฮะไม่ใช่น้อยๆเลย ซึ่งก็โอเคอยู่นะฮะได้กรอบป้องกันได้ damage มาอีกนิดหน่อยนะฮะจาก stat พื้นฐานของมันนะฮะเดี๋ยวเอาให้ลีซินแล้วกัน รอบนี้ครับเจอกับปะทะฮะมีเป็นอัศวินครับเวียโก้โดดมาฮะสูตรเวียโก้มาอีกแล้วฮะเป็นตัวที่พลิกเกมมากๆครับผมแพ้เพราะเวียโก้นี่บ่อยมากเลยฮะปั้นมาให้เขาขโมยไปใช้นะและตอนนี้ครับเขาเอาไอเวนไปฮะต่อไปก็ลิซานด้าน่าจะเสียไปฮะไม่มีไอเทมป้องกันเลยฮะโดนเต็มเต็มเรียบร้อยฮะลิซานด้า3ดาวของเราและสถานีต่อไปก็วลาดครับมาแล้วฮะโดนไม่โดนกดลงไม่ลงโอ้โหโอ้โหกดไม่ลงเด้งเลือดสู้ฮะประสานฟื้นฟูโดนคืนครับเรียบร้อย <laughs> ส่วนฝั่งขวาฮะทันเดอร์นี่ก็ยังติดอยู่กับลีซินฮะลีซินนี่คือแท้งแบบมีฟื้นฟูอ่ะแล้วมันฟื้นฟูตาม max HP ฮะยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งเด้งเลือดเยอะนะฮะเรียกได้ว่าเอาเข็มขัดมารวมกันคือคุ้มมากครับอ่ะตอนนี้ฮะเหลือ2ทีมสุดท้ายฮะก็คือทีมหวนคืนกับทีมของผมนะซึ่งทีมนี้ไอเทมแปลกๆหน่อยนะฮะไม่น่าจะติดปัญหาอะไรมั้งซึ่งเขามีเทรสฮะอาจจะดึงลิซันด้าไปเดี๋ยวผมเอาลิซันด้ามากลางๆหน่อยให้ใกล้ๆกับเทสหน่อยและเดี๋ยวเราเอาไอเวนไปล่อดีกว่านะฮะ มาลองดูครับวางกระจุกกันแบบนี้ฮะโดนโซลกา skill ทีนี่คือลด mana กันเต็มๆแต่โซลกา skill ช้าไปหน่อยฮะเรามีแดน่ามาเสริมอีกฮะไปล้วงแนวหลังครับส่วนเทสฮะดึงโซลกาไปครับลิซันด้าของเรายังฟรีอยู่ไม่น่าจะติดปัญหาอะไรฮะเกมนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะเสียดายครับฟื้นฟูของเราไม่ฟู <laughs> จบไม่สวยเลย เอาจริงๆนะลิซันด้านี่คือ damage ดีกว่านะฮะถ้าจะเล่นแม่มดนี่ก็ให้ลิซันด้าดีกว่าหรือให้ตัว damage ที่ดีกว่าวลาดนะฮะแต่ผมเอาให้วลาดไปก็ได้ดูดเลือดแรงขึ้นน่ะได้ damage มาแรงขึ้นนิดหน่อยซึ่งมันก็แก้ทางเทสได้ด้วยฮะถ้าเทสดึงลิซันด้าไปตายวลาดของเราเนี่ยแหละฮะเป็นตัวพลิกเกมนะครับอ่ะคลิปนี้ฮะปรับ balance เรียบร้อยแล้วนะฮะก็อย่างที่เห็นครับคือตอนจบเนี่ยมันจะมีรูปไอเทมขึ้นมาด้วยฮะทำให้เราเห็นไอเทมได้ง่ายมากขึ้นฮะเวลาเราเอาไปโชว์ใครอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้รู้ไงว่าใส่อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่แน่ใจนะว่ามีเฉพาะ PC หรือเปล่านะครับผมไม่ได้เล่นบนมือถือเลยแต่รายละเอียด patch รู้สึกว่าจะได้แต่ PC นะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะอ่ะวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยฮะขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ